ท่านถึงให้มาแยกแยะเรื่อง เรื่อง ของตัวเองแล้วก็เรื่องของคนอื่น ถ้าจะมัวไปคิดคิดให้คนอื่นเข้าใจเราหมดรักเราหมด รักเราทั้งโลกทั้งแผ่นดินก็คงไม่ใช่แล้วแหละแค่แค่คิดก็คงผิดแล้วแหละเพราะปกติมันนานาจิตตังไง นานาจิตตัง จิตคนจิตมนุษย์ จิต วิญญาณเนี่ย ที่มันครอบครองกายเนี่ย สัตว์ ที่มีจิตมีวิญญาณครอง เขาถึงได้บอกว่า หลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายประเภท เราเป็นสัตว์มนุษย์ เป็นสัตว์ที่คุยกันรู้เรื่อง สัตว์ประเสริฐนะ สัตว์ประเสริฐประเสริฐกว่าเขา สอนช้างก็ได้ ฝึกนู่นฝึกนี่เอามาฝึก เอามาฝึกกันมาฝึก แต่ตัวเองก็ต้องฝึกตัวเองด้วยเนาะต้องฝึก ทำความเข้าใจอย่างที่หลวงพ่อบอก ไม่ต้องไป เขาบอกว่า อ่านตัวเองนี่แหละ ถ้ามันเป็นไปได้ เราจะค้นคว้าบ้างในพระไตรปิฎกค้นคว้า ในตำรับตำราศึกษาเราเรียน การศึกษาทำให้คนฉลาด ทำให้คนฉลาดให้มนุษย์ฉลาดขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้ายิ่งศึกษายิ่งโง่แล้วก็แย่เลยเนาะ ต้องทำความเข้าใจ เสร็จแล้วทีนี้ต้องแยกแยะเอา เขาถึงบอกได้ว่ามี คอควายวอแหวนแล้วก็ยอยักษ์ เขาว่าคอวยอ คอควายนี่คิดคิด ถ้าวอแหวนก็วิเคราะห์ แล้วก็ยอยักษ์ก็แยกแยะ ต้องแยกแยะต้องเขาบอกว่าแยกแยะให้มัน เขาบอกว่าให้รู้จักที่สูงที่ต่ำ รู้จักเขารู้จักเรา แม้แต่เราเช่นกันทีนี้ถ้าคิดง่ายๆเลย เรารักคนทุกคนไหม บางทีโอ้ตามองเห็นนะ ไม่ถูกลากตาเลยไม่ถูกไม่ถูกเลย ไม่ถูกใจเราเลยแล้วจะจะไปมองแต่สิ่งที่ถูกใจอยากจะได้แต่สิ่งที่ถูกใจ ที่แท้จริงมันก็ไม่ใช่ธรรมะ เราต้องเอาความถูกต้อง เราจะเอาความคิดของเราเนี่ย เอาความคิดของเราเนี่ยไป ตัดสินคนอื่น ไม่ใช่นะท่านถึงว่า คอวย คิด วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเนาะ แยกแยะ อย่าไปตีความเป็นอย่างอื่นทีนี้แล้วก็สัตว์มนุษย์เราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ทำไมเนาะ